นี่ครับ เสียงคลัทช์รถยนต์ที่ดังอ๊อดแอ๊ดอ๊อดแอดแบบนี้ ผมว่าหลายๆคนคงเจอปัญหาแบบนี้ มีวิธีแก้ครับ ไปดูกันเลย นะครับ ปัญหาเสียงคลัทช์รถดังเนี่ย ผมว่าหลายๆคนเนี่ย ต้องเจอแน่นอนครับแบบเนี้ย มันเกิดจากสาเหตุอะไร เนี่ยครับตรงส่วนนี้นะครับ ส่วนด้านโคนขาคลัทช์เนี่ยนะครับ มันก็จะมีเขาเรียกอะไรแกน แกนปั๊มคลัทช์ แล้วก็สปริงที่ดันขาคลัทช์ออกมาเนี่ยครับ ในส่วนนี้นะครับ ที่มันเป็นปัญหาเสียงดัง ไม่ต้องตกใจไม่ต้องเสียเวลาเอารถเข้าอู่เข้าศูนย์นะครับ เราก็มีวิธีแก้ครับ นี่ครับส่วนนี้ครับมันเป็นแกนของอ่าปั๊มคลัทช์นะ ที่เราเวลาเราเหยียบคลัทช์เข้าเกียร์ แกนตัวนี้มันจะชักเข้าชักออกนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ พอฝุ่นมันเข้าไปจับเยอะๆ แล้วก็เวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะตรงนี้มันจะแห้ง มันก็ทำให้เกิดเสียงดังได้ แล้วก็ส่วนที่เหนือแกนปั๊มคลัทช์เนี่ยมันก็จะเป็นสปริงนะครับสปริงที่ดันขาคลัทช์ออกมาเวลาเราเหยียบคลัทช์เข้าเกียร์ ผมก็จะใช้นี่นะครับ ใช้เป็นจาระบีทาทาให้ทั่วนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันอเนกประสงค์ด้วยนะครับ เป็นโซเนกนะครับ ฉีดเข้าไป มันจะได้ทั่วถึง เอาสองอย่างเลย หรือใครมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ มีจาระบีก็จาระบี มีโซเนกก็ใช้โซเนกไป ฉีดเข้าไปแล้วก็ย้ำย้ำย้ำให้มันเข้ากันทั่วๆนะครับ ให้มันทั่วถึง บางคนไม่รู้เนี่ยได้ยินเสียงแบบนี้ก็ตกใจคิดว่าคลัตช์ตัวเองกำลังจะพังหรือเปล่า ก็รีบเอารถเข้าอู่เข้าศูนย์นะครับ ไปให้ช่างซ่อมอ่าอย่างน้อยๆหน่อยมีนะครับ ค่าแรงสี่ห้าร้อยครับ เสียแน่นอน เสียเวลาด้วย ถ้าเป็นอาการแบบนี้ ไม่ต้องตกใจครับ มีจระบีก็เอามาทาซะ มีโซเน็กก็เอามาฉีด ให้มันชุ่มไม่ให้มันแห้ง เพราะว่าในส่วนนี้เรา มองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันอยู่ด้านใต้พวงมาลัย ฝุ่นชอบไปเกาะ แล้วใช้ไปนานๆเนี่ย ส่วนมากไม่ได้สนใจหรอกครับ ใช้อย่างเดียวขับอย่างเดียว มันก็ทำให้ อุปกรณ์ในส่วนนี้ มันแห้ง แล้วก็เวลาสปริงมันไปเสียดสีเหล็กกับเหล็ก มันก็ทำให้เสียงดังแบบนี้ครับ หายแน่นอนครับ วิธีนี้ใช้ได้ผลชัวร์ นี่ครับก็ทาให้ทั่วครับ ในส่วนนี้ผมก็จะใช้แปรงนะครับ ป้ายจระบีแล้วมาทา ของผม ทาทั้งจระบีฉีดทั้งโซเน็กนะครับ แต่ผมว่าโซเน็กนี่จะสะดวกกว่านะครับ เพราะว่าช่องนี้มัน มันจะแคบมากครับ ใต้พวงมาลัยนี่ต้องมุดเข้าไป ค่อนข้างลำบากครับ ถ้าตัวใหญ่เนี่ยหมดสิทธิ์เลย เมื่อทาจระบีทั่วแล้วฉีด โซเน็กทั่วแล้วเราก็ ลองมาย้ำดูครับ ว่ามันจะหายหรือเปล่า เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ หาย ไม่ได้ยินไม่ได้รำคาญอีกแล้วครับ ง่ายๆใครก็ทำได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณครับ สังคมจะน่าอยู่ หมั่นเรียนรู้และแบ่งปัน